อันนี้เห็ดโลมค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีตั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดนางรม เห็ดสารพัดเห็ด เห็ดโลมค่ะ แล้วแกงเส่อหน่อไม้มื้อนี้ค่ะ อันนี้เห็ดโลมค่ะ อันนี้ซื้อมาพ่อแม่พี่น้อง จำไม่ได้ละจักถุงเท่าไหร่ อันนี้เป็นบวบฝรั่งค่ะ แกงเส่อกับยอดหน่อไม้บำนี่แหละค่ะ หน่อไม้บำ อันนี้น้ำยานางค่ะ ต้ม จัดการเลย มีผ้ามีสะแงะหน้าแห้งอยู่ค่ะ มีเท่านั้น <laughs> อัน ละแกงเทื่อนึงละค่ะ หลังจากเฮ็ดอาหารฝรั่งแล้ว ผ้าก็เตรียมไว้ในนี้เลยค่ะ อันเส่อยานาง เส่ออัน มันควันเนาะค่ะเนาะ เส่อยานาง เส่ออันพริกหลอ แต่ไม่ได้ตั้ง ยังไม่ได้ตั้งไฟ ผ้าตั้งกันอยู่ในเตาไว้ซื่อๆ เส่อแบบในหม้อนี้เลยค่ะ เตรียมละแกงค่ะ ไปห้องน้ำกลับมา สามีจัดการล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาเข้าเครื่องเรียบร้อย โอ้ย แทบช็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่โชคดีหลาย ยังเหลืออยู่กระป๋องหนึ่ง อันนี้น้ำยานางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา ฉันนึกว่าเธอกินหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ ว่าซั่น ก็เลยเททิ้ง ว่าซั่น โอ้ย เป็นอันนั้นละ เหมือนตอนที่ไปเมืองไทยจะกลับมาเมืองนอกนะคะ พี่สาวกับอันป้าจากอันนครพนม ส่งอันหนังเค็มมาเฮ้อค่ะ ป้าส่งมาเฮ้อ พี่สาวก็จัดการเผาเฮ้ออย่างดี เผามาเฮ้อ เฮาก็ โอ้ย อุตส่าห์มีกินนั่นล่ะ เอาเรามากินนั่นอยู่เมืองนอกว่าซั่น หนังเค็มบ่พี่น้อง สามีเห็น ถิ่มหมดเลย ฉันนึกว่าขยะ เธอลืมทิ้ง ว่าซั่น โอ้ย อดกินว่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่แท้แล้วยังวะ โอ้ย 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 น้ำมันละอันแห้งหมดแล้ว มีอยู่กระป๋องเดียวเท่านั้นซ้ำ โอเค เส่ออันนี้เลย เส่อหน่อไม้เลยค่ะ อ๋อ จริงๆ เราต้องเส่อข้าวเบอร์ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นั่นๆ ละ โอเค เส่อมะขิด มะขิดข้าวเบอร์ค่ะ มะขิดข้าวเบอร์ ไม่ได้ตะไคร้เส่อ ได้แต่มะขิดข้าวเบอร์กับเส่อหัวหอมพ่อแม่พี่น้อง แกงแบบตามมีตามเกิดคือเก่าค่ะ โอ้ย เป็นฝ้า เดี๋ยวเด้อ กล้องก่อน เสียหน้ากล้อง <laughs> เออ ไคแน่ ไคแน่ เป็นอย่างนั้นละ ช่องนี้ก็เป็นช่องแบบนี้ล่ะค่ะ ไม่ได้เลยเป็นทางการเด้อ ช่องนี้เฮ็ดเป็นแบบทางการไม่เป็นค่ะ เป็นช่องบ้านๆ คุยสบายๆ เสิร์ฟเห็ดค่ะ ดีอยู่มีทิ่มเห็ดนำ เสิร์ฟมะเขือ เสิร์ฟไปหมดเลยเนาะค่ะ เออ เสิร์ฟมะบวบฝรั่ง ซูกินี่ค่ะ เสิร์ฟเทื่อเดียวไปเลย เครื่องปรุงก็เสิร์ฟน้ำปลา ผงชูรส ปลาแดกเท่านั้นล่ะค่ะ น้ำปลา อันนี้ปลาแดกค่ะ ก็เปิดกระป๋องไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นสะแงะนา โอ้ย หอมคักเลยปลาแดก สะแงะนาแห้งค่ะ พูดถึงบ้านเฮาเนาะ แต่ยังน้อยนะ โอ้ย ไปเก็บตอนหน้าแล้ง รู้สึกว่าละออตอนหน้าแล้ง หมายถึงตามท้องนานี่แม่นตามเขาเลี้ยง นี่แม่นตามเขา ตามท้องนา โอ้ น้ำก็จะแห้งเลยเนาะ เสิร์ฟน้ำอีกมันก็แซ่บเลย อยู่บ้านเฮาไม่เคยได้เฮ็ดกินแบบนี้ มีแต่เอื้อยเฮ็ดให้กิน ประมาณนั้น แล้วก็เสิร์ฟผงชูรส เสิร์ฟน้ำปลา ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย น้ำปลาค่ะ นี่ไม่ได้ซิมเลย เป็นอะไร เฮ็ดอาหารส่วนมากก็มีซิมค่ะ เซอร์คือใช้ได้เลย โอเค ก็จะมากินนำกันเด้อบัดนี้ เนื้อแห้ง เฮ็ดเนื้อแห้งไว้ก็แซ่บหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 2 โลกว่า กินมื้อนึงหมดเลย ประมาณนั้น เนื้อแห้งนี่กินกับสามหนุ่มค่ะ แซ่บหลายว่าซั่น โอ้ คักหลายๆ ค่ะ เอ็ดไปอยู่ไปกินค่ะ คันได้แดดอันบ้านเฮานี่ก็แห้งแล้วคัก แต่ว่าอบลมร้อน อบลมร้อนนี่ก็สุดยอดหลายๆ ค่ะ สุดยอดหลายๆ อบลมร้อนแค่ 30 องศาค่ะ รู้สึกผ้าละมีแต่เบาะบ่หรือเบาะอยู่นี่ ที่ตอนนั้นอบลมร้อนนะคะ คลิปละยาวแน่ เพราะว่าผ้าลืมตัดค่ะ มันได้ลงไปแล้วก็เลยลงไปเลย เดี๋ยวเราไปแก้อันเทื่อหลังเอาค่ะ มา มา มากินแกงหน่อเสื้อหน่อ แกงเห็ดเสื้อหน่อหรือแกงหน่อเสื้อเห็ด ที่แรกว่าละเสื้อเห็ดอันเห็ดเผาะพร้อมค่ะ ซื้อมาพร้อม แต่เห็นเห็ดอันนี้มันหลายอยู่ก็เลยไม่ได้เสื้อนำ เอาไว้เสื้องวดหน้าสิ มาเด้อ มาเด้อบาดนี้ คือแล้วล่ะ มาแซ่บมานัวนำ หอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง แกงแบบน้ำจืดๆ คักหลาย คักหลาย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้บำเห็ดโลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา หอมตุ้มคับทิพย์คับแดนอีกแล้วค่ะ แซ่บนัวหลายๆ ค่ะ มาค่ะ มา เพื่อมีข้าวเหนียวเอามาจ้ำเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวเหนียวติดเอื้อนไว้แล้วค่ะ มีแต่ข้าวสวยบ้านนี้ แซ่บคักค่ะ